ซอมบี้หล่อละหัวหลุดอีกแล้วเหรอ ทำหางของเธอจากผ้าสีเควนส์ ทาสีฟ้า เอาหางเธอขาดแล้วอู้เห็นกระดูกด้วยนะเนี่ย แล้วก็แต่งหน้าซะหน่อย นี่อย่าลืมผมฉันนะ
อะฮะ
ว้าวสีผมไล่ระดับแบบนี้เธอสวยมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยกากเพชรสีเงิน ทำหางของเธอจากแผ่นโฟลเดอร์พลาสติกแล้วก็หยอดกาวร้อนลงไป แล้วก็ติดคลิปซะหน่อยจากผ้าตะข่าย mermaid ซอมบี้ของเราดูสวยมาก ทีนี้ก็ไปที่บึงได้เลย mermaid ลอร่าอาศัยอยู่ที่บึงแห่งหนึ่ง
อือฮึ
คนน่ะชอบมาที่นี่ ถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาแกล้งเล่นซะหน่อย <laughs> มานี่สิจ๊ะ ฉันรออยู่นะ มีผู้หญิงสวย เรียกฉันหรือเปล่าเนี่ย นี่พวกนายได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมาไม่จริงนะนั่นสิ ฟังดูแล้วเหมือนเพลงเลยนะเนี่ย หนุ่มๆมาที่บึงแห่งนี้ แล้ว mermaid ซอมบี้ก็โผล่ขึ้นมา ช่วยด้วย <laughs> แกล้งเล่นเฉยๆนะ และนี่ก็คือ mermaid แฟรี่ เธออาศัยอยู่ใต้ท้องทะเล ทำหางของเธอจากผ้าแบบนี้เลย แล้วหางของเธอก็ต้องมีเกล็ดด้วยนะ ว้าว เสื้อทับของเธอส่องประกายเลยอะ เราจะทำทั้งปีกแล้วก็หางของเธอจากแผ่นแวววาวแบบนี้ ติดกาวร้อนแล้วก็วาดลายลงไป ปีกของเธอน่ะกันน้ำอยู่แล้ว แล้วหางเนี่ยก็ว่ายน้ำได้เร็ว หางของเธอตกแต่งไปด้วยคริสตัลแล้วก็เปลือกหอย ทาสีทองแล้วก็ติดไข่มุก สวยจังเลยจ้ะ ฉันชอบมากเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตของนางเงือกจะสดใสขนาดนี้ <laughs> mermaid แฟรี่ชอบการผจญภัยใต้ท้องทะเล เพราะว่าเธอน่ะเจอแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลย
อือฮึ
มีอะไรอยู่นะ
Hmm.
โอ้รกเต็มไปหมดเลย สงสัยคลื่นยักษ์จะซัดมาแถวนี้ละมั้ง แค่เสกนิดเดียว ว้าว ท้องทะเลสะอาดจังเลยอะแบบนี้ว่ายน้ำได้สนุกขึ้นนะ ฉันทำความสะอาดท้องทะเล แต่ว่าลืมจัดการผมของตัวเองงั้นเหรอ จะหาช่างทำผมจากใต้ท้องทะเลได้ยังไง ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันทำเองก็ได้
อือฮึ
เปลือกหอยนี่นะ ไข่มุกและเปลือกหอยเนี่ยจะช่วยฉันได้ อ๋อมันละก็เกยจงแปลงโฉมให้ฉันสวยขึ้น
อะฮะ
และทีนี้ทรงผมของฉันก็สวยขึ้นแล้วล่ะ เจ้าปลาหมึกเนี่ยเป็นเพื่อนกับลอล่า ปั้นตาด้วยดินเบา ว้าวมีลูกตาโผล่มาด้วย แหมสีของเจ้าปลาหมึกเนี่ยแสบตาจริงๆ <laughs> ตาใหญ่ขนาดนี้เห็นชัดแน่นอน <laughs> แล้วก็มีฟันเยอะเลย ใส่ปลอกคอซะหน่อยนะ อิงกี้อย่าปล่อยให้ฟันเน่าสิทีนี้นายก็มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วนะ และนี่ก็เป็นโลกใต้น้ำของลอล่า คิดถึงฉันไหม
หืม
อิงกี้อิงกี้ โอ้ <laughs> มาเล่นกับฉันสิ <laughs> เจ้าหมึกน้อยอิงกี้น่ะเหมือนหมาจริงๆเลย ไปเก็บมันเลย อ๋อกินอะไรผิดสำแดงเข้าแล้ว อ้วกเลยเหรอพักผ่อนซะไปเบบีน้อย ทั้งสองว่ายน้ำมาใกล้กับซากเรือ แล้วบังเอิญว่ามีเจ้าหมาน้ำสีชมพูโผล่มา อิงกี้ แล้วแบบนี้ฉันจะตามหาแกได้ยังไง ส่วนแฟรี่เองก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันมีหางม้วนๆแล้วก็มีคอแบบนี้ แล้วก็มีครีบติดอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักจังอ่ะติดตาซะหน่อยนะ ม้าน้ำแต่ละตัวน่ะมีลายที่ต่างกัน ปีกของเจ้าม้าน้ำน่ะประดับตกแต่งด้วย glitter ของนางฟ้าและก็ fairy โอ้ขนตาโดดเด้งใช้มาสคาร่ารุ่นอะไรเนี่ย <laughs> ว่ายน้ำไม่สนุกนะ เจ้าม้าน้ำว่ายน้ำไปทั่วเลยล่ะ แล้วอยู่ๆก็มีคนแปลกหน้าโผล่มา เจ้าหมาน้ำน้อยกลัวเจ้าอิงกี้ซะแล้วสิ มานี่มามานี่มา ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้าหรอกนะ และทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ต่อไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ ขาจะถูกตกแต่งด้วยสาหร่าย ได้เวลาวาดรูปกันแล้ว มาวาดรูปกันดีกว่า
อือหือ
จะวาดรูปใครดีนะ งั้นต้องจัดงานออดิชั่นซะแล้วสิ งั้นฉันขอเลือกเธอก็แล้วกันนะว้าวฟาวเดอร์เธอนี่โชคดีจัง Mermaid Fairy นะวาดรูปสวยมากแต่ว่าเธออยากจะแกล้งฟาวเดอร์ซะหน่อย ฉันอยากจะเห็นแล้วสิ เสร็จแล้วจ้ะ ฉันเหรอ <laughs> แกล้งเล่นนี่ไงจ้าเธอ ว้าวสวยจังเลยนะเนี่ย ทำกล้องจุลทรรศน์ ใช้แผงยาแบบนี้ให้เป็นเลนส์ แต่ว่าเราจะต้องติดฐานซะหน่อย เสาที่ทำจากสไตโรโฟมแล้วข้างบนที่ทำจากพลาสติกจะช่วยทำให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้น ทาสีด้วยสีดำ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเต็มไปด้วยโคลนแล้วก็ตะไคร่ ดวงตาเนี่ยสามารถเห็นได้ทุกอย่างเลย mermaid ซอมบี้เธอมีแลบของตัวเอง รู้สึกจะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นนะเนี่ยเพราะว่าอยู่ๆก็มีเมือกสีเขียวแล้วก็เปลี่ยนให้ปลาทั้งหลายกลายเป็นซอมบี้
Hmm.
ฉันจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับสลามพวกนี้ มันนุ่มเหนียวแล้วก็หนึบด้วย ฉันต้องเอาไปวิจัยซะแล้วสิ
อะฮะ
เราจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นี่ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแถมสีก็ไม่เปลี่ยนไปด้วย
Hmm.
เอาไงซอมบี้ปลา โทษทีนะฉันไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเลยงั้นฉันคงจะต้องเก็บตัวอย่างให้มากขึ้นแล้วล่ะ
อือฮึ
ว้าวนั่นสารเคมีเยอะเลยนะนั่นน่ะแล้ว reaction เป็นยังไงบ้างดูแล้วก็เหมือนแม่มดเลยนะเนี่ยคุณ mermaid ซอมบี้ดูเหมือนจะเลอะเทอะไปแล้วนะหอเต็มหน้าฉันเลยแต่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นะ หรือว่าฉันพลาดอะไรไป ฉันเป็นซอมบี้อยู่แล้วนี่นะเจ้าสลามพวกนี้ถึงทำอะไรฉันไม่ได้โอเคปลาซอมบี้ขอบใจที่มาเป็นกำลังใจนะ ตัดแปรงออกจากพู่กัน แล้วก็บีบกาวกากเพชรลงไป ตรงปลายเนี้ยมีหินวิเศษติดอยู่ แล้วก็ติดกลีบแบบนี้ให้กลายเป็นผีเสื้อ ใส่ขนนกสีชมพู
Wow.
ใครทำร้ายอิงเก้ของฉัน
หืม
ก็เจ้าตัวเขียวนั่นทำให้ม้าน้ำฉันกลัวนี่พวกเธออย่าเพิ่งทะเลาะกันสิ เธอกล้าได้ยังไงนะ นี่ทั้งสองคนเดี๋ยวก่อนนี่ทั้งสองคนอย่าบอกนะว่าชอบกันและกันนะและความรักของสัตว์เลี้ยงก็ทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนรักกัน เก็บเจ้าฝาเนี้ยไว้ก่อนนะ ตัดกระดาษที่เราปริ้นออกมาเลย ดูเหมือนถังเหล็กเนี่ยจะอยู่ใต้น้ำนานเกินไปแล้วแล้วก็ใส่โฟมก่อสร้าง แล้วก็วางลงไป อู้ฝาเนี่ยคมจังเลยระวังนะ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆมะอู้ปลาซาดีนย่างปลาร้านี่นะใครกันนะชอบกินของแบบนี้กันน่ะยุ้ยมันเน่าซะจนมีสลามไหลออกมาด้วย และ เข้ามาเลยเข้ามาเลยและนี่เป็นอาณาจักรของฉัน ทำตัวให้สบายนะ
อะฮะ
แล้วนี่ก็เป็นรูปปั้นไดโนเสาร์เก่าแก่
อือฮึ
แปลกดีฉันไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่ เธอได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม
Ew.
ชิ้นนี้มันน่ากลัวจังเลยเอ้ยปลาเน่าแบบนี้มีอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยขอโทษนะฉันไม่อยากเสียมารยาทเลยแต่ว่าฉันไม่คุ้นกับกลิ่นพวกนี้ไม่เป็นไรหรอกมันก็หาค่อนข้างยากอะนะคนที่จะชอบของเน่าเสียน่ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วกด Subscribe ช่องลาลิลู เรามีไอเดียสุดเลิศเกี่ยวกับตุ๊กตาเยอะเลย